พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ 755 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล สงฆ์จงทำตัสสปาปิยสิกากรรม แก่ภิกษุอุปวาร ก็แล สงฆ์พึงทำอย่างนี้ พึงโจทภิกษุอุปวารก่อน ครั้นแล้วพึงให้เธอให้การ แล้วพึงปรับอาบัติ ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยญัตติจตุถกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาทำตัสสปาปิยสิกากรรม ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุอุปวารนี้ถูกซักถามถึงอาบัติในท่ามกลางสงฆ์ ปฏิเสธแล้วปฏิญาณ ปฏิญาณแล้วปฏิเสธ ให้การกลับไปกลับมา กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงทำตัสสปาปิยสิกากรรมแก่ภิกษุอุปวารนี้เป็นญัตติ ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุอุปวารนี้ถูกซักถามถึงอาบัติในท่ามกลางสงฆ์ ปฏิเสธแล้วปฏิญาณ ปฏิญาณแล้วปฏิเสธ ให้การกลับไปกลับมา กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ สงฆ์ทำตัสสปาปิยสิกากรรมแก่ภิกษุอุปวาร การทำตัสสปาปิยสิกากรรมแก่ภิกษุอุปวารชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สาม ตัสสปาปิยสิกากรรมอันสงฆ์ทำแล้วแก่ภิกษุอุปวารชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้ ตัสสปาปิยสิกากรรมเป็นธรรมห้าอย่าง ดูกรภิกษุทั้งหลาย การทำตัสสปาปิยสิกากรรมเป็นธรรมห้าอย่างนี้คือ ภิกษุเป็นผู้ไม่สะอาด เป็นอลัชชี เป็นผู้ถูกโจทย์ สงฆ์ทำตัสสปาปิยสิกากรรมแก่เธอ สงฆ์พร้อมเพรียงกันทำโดยธรรม พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอ